ครับพลอยแดงคู่นี้ก็สวยนะครับ สีแดง สดแดงแป๊ดเลยครับ สนใจก็โทร087-1505601ร้านเจเจมส์จันท์ โทร087-1505601ร้านเจเจมส์จันท์ รวย สมัยก่อนค้าเพชรค้าพลอยรวยสมัยนี้ก็แล้วแต่ช่องทางในการดำเนิน การนะครับถ้าเจอแหล่งพลอยแท้ ก็ยังพอได้ประกอบกิจการได้ถ้าไม่ได้อยู่ในวงการ หรือไม่คุ้นกัน ไม่รู้แหล่งพลอยก็ค้าพลอยยากแต่ถ้ารู้แหล่งพลอยชำนาญ ก็ยังค้าขายได้